การทำงานของระบบไมโครอินเวอร์เตอร์ ไมโครอินเวอร์เตอร์ถูกติดตั้งใต้แผงโซลาร์เซลล์ใช้ในการแปลงกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จากแผงโซลาร์เป็นไฟฟ้าเข้าสู่บ้านเรือน ไมโครอินเวอร์เตอร์ทำงานร่วมกับ Data Transfer Unit หรือ DTU ใช้ในการรับส่งข้อมูลผ่านขึ้นคลาวด์และสามารถเรียกดูข้อมูลต่างๆ ผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์หรือแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ วันนี้เราขอแนะนำ Hoymile Micro Inverter มาพร้อมกับ 2 แอปพลิเคชัน ตัวแรก S-Miles Installer สำหรับผู้ติดตั้งค่ะ เริ่มจากการเชื่อมต่อ DTU กับอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi เพื่อใช้ในการรับส่งข้อมูลและดูข้อมูลผ่านทางคลาวด์ค่ะ จากนั้นเป็นการสร้างโรงไฟฟ้าหรือการสร้าง plant กรอกข้อมูลหรือตั้งชื่อโรงไฟฟ้า เลือกประเภทโรงไฟฟ้า ระบุขนาดกิโลวัตต์ ระบุที่อยู่ เขตเวลาหรือภูมิภาคค่ะ เพื่อให้แม่นยำนั่นเอง จากนั้นเป็นการเพิ่มข้อมูลเจ้าของหรือ End User ผู้เข้าใช้งาน ตั้งรหัสผ่านบัญชีให้เรียบร้อย จากนั้นก็เลือกข้อมูลได้เลยค่ะ ถัดมาเป็นการเพิ่มอุปกรณ์ค่ะ เพิ่ม Serial Number ของ DTU หรือ Micro Inverter จัด Layout ของแผงโซล่าเพื่อให้ง่ายต่อการดูข้อมูลค่ะ จากนั้นเป็นการตั้งค่าข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ระบุสกุลเงิน ระบุค่าไฟต่อหน่วย และกรอกข้อมูลในส่วนของ Smart Meter ให้เรียบร้อยนะคะ และอีกหนึ่งแอปพลิเคชัน S-Miles End User ใช้สำหรับดูข้อมูลการผลิตไฟฟ้าของแผงโซลาร์เซลล์ สามารถดูได้เลยว่าตอนนี้โซลาร์ผลิตเท่าไหร่ และมีการใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเท่าไหร่บ้าง ดูข้อมูลการผลิตย้อนหลัง ดูการผลิตไฟฟ้ารายแผง และดึงข้อมูลต่างๆ ออกมาเป็นกราฟได้ด้วยค่ะ หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของ Micro Inverter หรือสนใจข้อมูลการติดตั้งต่างๆ สามารถทักเข้ามาสอบถามกับทาง Impact Connect ได้เลยนะคะ เรามีทีมวิศวกรพร้อมให้คำแนะนำการออกแบบเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของคุณลูกค้าด้วยค่ะ